สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้เราจะมาคุยในเรื่องของคำนามและความหมายของคำนามนะคะ นักเรียนรู้จักไหมคะ ความหมายของคำนามนะคะคำนามใช้แบบไหน นักเรียนเข้าใจกันไหมเอ่ยรู้เรื่องกันไหมเดี๋ยวครูจะพาไปทบทวนกันนะคะ
สวัสดีครับน้องๆ วันนี้มีเรื่องสนุกๆมาเล่าให้ฟัง พร้อมกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลยครับ ที่โรงเรียนเด็กๆต่างพากันมาเล่นเตะฟุตบอลในสนามหญ้าหลังเลิกเรียน คุณยายทำข้าวเหนียวมูนกับมะม่วงน้ำดอกไม้ไว้ให้ก้องรับประทาน เนื่องจากตอนเช้ามีคนเอาข้าวเหนียวมูนมาให้คุณยายที่บ้าน วันนี้ก้องพาพัดมาที่บ้านด้วย เพราะต้องช่วยกันทำรายงานเรื่องประวัติสุนทรภู่ บ้านของพัดอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ปลูกต้นกระถิน พริก โหระพา กะเพรา แค และขี้เหล็ก พัดมีแมวแสนรักอยู่หนึ่งตัวชื่อมอม ปิดเทอมหน้าพ่อจะส่งพัดไปอยู่กับอาที่กรุงเทพเพื่อจะได้เรียนคอมพิวเตอร์ พัดดีใจที่จะได้มีเพื่อนใหม่ เรามารู้จักคำนามในเรื่องนี้กันนะครับ คำนามคือคำที่ใช้เรียกชื่อ คน พืช สัตว์ สิ่งของ และสถานที่ต่างๆครับ เริ่มจากคำเรียกคนได้แก่คำว่า เด็กๆ คน ยาย เพื่อน พัด อา คำเรียกพืชมีคำว่า มะม่วงน้ำดอกไม้ กระถิน พริก โหระพา กะเพรา แค ขี้เหล็ก คำเรียกสัตว์คือคำว่า แมว มอม คำที่ใช้เรียกสิ่งของคือ ฟุตบอล ข้าวเหนียวมูน คอมพิวเตอร์ คำที่ใช้เรียกสถานที่ได้แก่ บ้าน สนามหญ้า จังหวัดกาฬสินธุ์ กรุงเทพ เรามารู้จักกับลักษณะนามกันนะครับ ลักษณะนามคือหน่วยของคำนามคำนั้นๆ เช่น พัดมีเพื่อนใหม่ 2-3 คน คำว่าคนเป็นคำบอกลักษณะนามของคน พัดมีแมวหนึ่งตัว คำว่าตัวเป็นคำบอกลักษณะนามของแมว ที่บ้านอามีคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่อง คำว่าเครื่องเป็นคำบอกลักษณะนามของคอมพิวเตอร์ แม่ซื้อข้าวโพดมา2 ฝัก คำว่าฝักเป็นคำบอกลักษณะนามของข้าวโพด แม่ไก่ออกไข่วันละ1 ฟอง คำว่าฟองเป็นคำบอกลักษณะนามของไข่ไก่ น้องๆได้รู้จักกับคำนามและลักษณะนามไปแล้ว ก็อย่าลืมใช้ให้ถูกต้องด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ